เจอกับแบ็คลีมัสนะครับ
주사에 던 질 순서 를 정합니다. 두 번째 차례네요. 모두의 마을에 오신 걸 환영해요.
เราได้เล่นคนที่2นะครับ โอ้ใส่หมวกหุ่นไลกามาด้วย โอ้ยโหดนะเนี่ยโหดนะเนี่ย ถอย4ไป รองเท้านินจากลับเมืองนะครับ โอ้ โดนราชาก่อล้างเรา สร้างแลนขั้นให้นะ เขาได้ถอยต่อนะครับ เมื่อกี้นะครับตอนเริ่ม turn เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์นะครับมันมีเอฟเฟกต์ปาลูกดอกนะครับเนี่ยปาลูกดอกนะเนี่ยถ้าเราปาไปลงที่ว่างนะครับปาไปลงที่ว่างปั๊บก็จะอัปเกรดเป็น landmark ให้เรานะแล้วเราก็ มีโอกาสนะครับไปพื้นที่พิเศษหรือไปพื้นที่หัวมุมนะผมไปเก็บลูกดอกนะครับผมไปเก็บลูกดอกแล้วก็ ปาไป12นะครับ มันยังไม่นับเป็นเริ่มทอยให้เรานะครับณตอนนี้นะมันยังไม่นับเป็นเริ่มทอยให้เรานะ เดี๋ยวเรา ทอยครั้งแรกนะครับ นี่ทอยครั้งแรกนะเนี่ยปั๊บนะครับเก็บลูกดอกนะครับแล้วเราก็ ปาลูกดอกไปนะครับ ปาลูกดอกไปนะปั๊บ ทอยตกตรงที่ว่างเนี่ยมันก็จะอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คให้เราเดี๋ยวเราตามไปเก็บลูกดอกอีกนะ ได้ไหมเนี่ยได้นะครับ นี่ทอยครั้งสองนะครับ ปาลูกดอกก่อน <laughs> คือถ้าเก็บลูกดอกเนี่ยเราจะได้ปาลูกดอก 100% แน่นอนครับ แล้วเรา ก็ไป ไปไหนดีวะ <laughs> ไปนี่แล้วกันปั๊บ ไปพื้นที่ภายในแถว ปั๊บนะครับ ยกเว้นนะครับบอร์ดเพนเรายกเว้นปั๊บ แล้วก็ขยับไปในแถวปั๊บ อ๋อลืมบอกนะครับตอนที่เรา ปาลูกดอกไปเนี่ยมันสร้างนะครับมันสร้างแผ่นน้ำแข็งนะครับเนี่ยตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะทอย7นะครับ ทอย7อ๋อ9โอ้โห
포춘 카드
ได้การนางฟ้ามาโอ้ถ้าเราทอย7ได้เมื่อกี้เราจะไปเก็บลูกดอกไงแล้วเราก็จะปาต่อนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแบ็คลิมัส เบิ้ล2ไปทีนึงโอ้ย หมวกขุนเลกาทุบเราด้วยนะแต่ว่าติดโขมกันของเรานะครับ ใจเย็นพวกใจเย็นเอาถอยตกแลนของเรานะมาหาเราด้วย เราไม่มีตัดการ์ดนะครับ บังคับย้ายแล้วไหมเนี่ยบังคับย้ายแล้วนะแต่ว่าติดหมวกป้องกันแล้วนะ คืออะไรวะเนี่ย ให้ไปให้ไป โอ้ทุบเมืองนะครับทุบเมืองอ่ะ เมื่อกี้เอฟเฟกต์ปาลูกดอกติดนะครับ เราปาลูกดอกไปก่อนไหม ปาไปเท่าไหร่ดี 7-8 ไปก่อนนะ ปาไปนะครับเดี๋ยวเรา เบอร์12ไปดีไหม เบอร์12ไปก่อนเผื่อ ไปพื้นที่พิเศษติดนะครับอ้าวอ๋อเราไปตกแลนด์มาร์ก ก็สร้างแผ่นเหมือนกันนะครับก็สร้างแผ่นน้ำแข็งเหมือนกันนะ โอ้เบอร์4นะครับปั๊บ ปาลูกดอกนะครับปาลูกดอก9ได้ไหมเนี่ย เราปาลูกดอกตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็จะป้ายสีนะครับปั๊บนะเดี๋ยวเรา ไปเก็บเมืองนี้ปั๊บ ยกเว้นนะครับยกเว้นแล้วก็ ขยับนะครับขยับไปในพื้นที่ว่างเราไม่สร้าง land แล้วกันเดี๋ยวโดนไอ้ก๊อปปี้เขาสร้าง land ขั้นนะ